การแถลงข่าวการประกาศความสำเร็จ G to Zero การแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียน G ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีครบถ้วน 100% วันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงแรมพรไพลินริเวอร์ไซด์ รีสอร์ท อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี โดยนายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี พันตำรวจโทพงอินทร์ อินทรขาว อดีตรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI และที่ปรึกษากองกิจการอำนวยความยุติธรรม นายอังศุเกติ์ วิสุทธิ์วัฒนศักดิ์ ผู้อำนวยการกองกิจการอำนวยความยุติธรรม นายอาทิตย์เจริญสัง ผู้แทนกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และนางสาวนิติกร พงษ์ไพบูลย์ ผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ร่วมกันแถลงข่าวประกาศความสำเร็จ ตามนโยบายการแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนที่มีเลขประจำตัว ขึ้นต้นด้วยอักษร G G to Zero ครบถ้วน 100% จำนวนกว่า 2,500 คน ในห้วง 1 ปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณองค์กร หน่วยงานราชการภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม ซึ่งได้บูรณาการการทำงานในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จนประสบความสำเร็จ เด็กนักเรียน G ในสถานศึกษาทุกแห่งได้รับการแก้ไขปัญหาตามเป้าหมายที่ได้กำหนดร่วมกัน G to Zero จากเด็กนักเรียน G ซึ่งยังไม่ได้รับการจัดทำทะเบียนใดๆกว่า 2,500 คน ตอนนี้ได้รับการดำเนินการเด็กนักเรียนที่มีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนด ได้รับการจัดทำทะเบียนประวัติและบัตรประจำตัวครบถ้วนทุกคน หมายความรวมถึงเด็กนักเรียนจะสามารถใช้สิทธิด้านการรักษาพยาบาล ตามสิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรได้รับอีกด้วย นอกจากนั้นนายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี ได้กล่าวมอบนโยบายการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี 3 กลุ่มเป้าหมายสำคัญในห้วงปี พุทธศักราช 2568 ได้แก่ 1. การขอสัญชาติไทย ให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทุกแห่ง 2. การแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียน G ในปีการศึกษา 2568 ที่จะเข้าเรียนในห้วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป กำหนดดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน 2568 Set Zero ปี 2568 ให้กับเด็กนักเรียนปีการศึกษาใหม่ ที่มีคุณสมบัติทุกคน 3. การขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมืองชอบด้วยกฎหมาย และมีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรไทยตามมาตรา 17 แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พุทธศักราช 2522 ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 จำนวนกว่า 17,000 คน พันตำรวจโทพงอินทร์ อินทรขาว ได้บรรยายให้ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียน G บทบาทของการอำนวยความยุติธรรม และการนำความยุติธรรมเข้าถึงประชาชน ในภารกิจของกระทรวงยุติธรรม รวมถึงการสร้างความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานในรูปแบบทีมบูรณาการ เพื่อให้การแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลประสบผลสำเร็จ และในช่วงท้ายได้จัดให้มีเวทีเสวนาของผู้แทนอำเภอสังขละบุรี กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเรดาร์ เอพัทไทยแลนด์ และมูลนิธิวันสกาย ร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ถอดบทเรียนการทำงานและแนวทางการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคล ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี